สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาอธิบายถึงการใช้คำสั่งของ Python นักเรียน รู้หรือไม่ว่าการใช้คำสั่งของ Python เป็นแบบไหน เดี๋ยวครูจะพามารู้จักกับการใช้คำสั่งของ Python กันค่ะ การใช้คำสั่ง Python แบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง การประกาศตัวแปรและชนิดข้อมูลใน Python การประกาศตัวแปรทำได้ง่าย โดยไม่ต้องระบุชนิดข้อมูลล่วงหน้า ตัวอย่างเช่น ตัวแปรตัวเล็ก x เท่ากับ สิบ ข้อความ name เท่ากับ Python และ list miles เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม Python จะกำหนดชนิดข้อมูลให้อัตโนมัติ และสามารถเปลี่ยนชนิดข้อมูลได้แบบพลวัต สอง การควบคุมการทำงานของโปรแกรม Python มีโครงสร้างควบคุมการทำงานที่ชัดเจน ประกอบด้วย if else เพื่อตรวจสอบเงื่อนไข for และ while สำหรับวนซ้ำ ซึ่งใช้การเยื้อง indentation เพื่อกำหนดบล็อกคำสั่ง ทำให้โค้ดอ่านง่าย และมีความเป็นระเบียบ สาม ฟังก์ชันและการส่งค่ากลับ การสร้างฟังก์ชันใน Python ทำได้ด้วย def โดยสามารถรับพารามิเตอร์และส่งค่ากลับได้ ตัวอย่างเช่น def calculate area radius return สามจุดหนึ่งสี่ radius สอง ซึ่งช่วยให้สามารถเขียนโค้ดที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ สี่ การจัดการข้อผิดพลาด Python มีระบบจัดการข้อผิดพลาดด้วย try except ช่วยให้โปรแกรมสามารถรับมือกับข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างเป็นระบบ เช่น การตรวจสอบข้อผิดพลาดจากการป้อนข้อมูล หรือการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ไม่ถูกต้อง